สัมมาทิฏฐิ เป็นความตั้งใจมั่นชอบ เพื่อเข้าสู่ความ ตั้งใจมั่นชอบ เป็นการอาศัย กำลังใจ เมื่ออาศัยกำลังใจ ที่ตั้งมั่น ก็สามารถจะกระทำสิ่ง ที่ตั้งใจนั้น ได้สำเร็จ ในหมวดของ ธรรมนิยาม ก็คือ วิถีแห่งธรรม เป็นหมวดของธรรมะ สิ่งที่ เป็นความจริงแท้ ของธรรมะ ก็คือ สัพเพสังขารา อนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงนั้น เป็น ของไม่เที่ยง สัพเพสังขารา ทุกขา สังขารทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นทุกข์ สัพเพสังขารา อนัตตา สังขารทั้งหลายทั้งปวงนั้น ก็เป็นการบังคับบัญชาไม่ได้ ซึ่งเป็นไตรลักษณะ ที่อยู่คู่ สัจธรรมของโลก ซึ่งผู้ที่มีดวงตา เข้าไปเห็น ก็จะต้องเกิดจาก การภาวนา โดย ตั้งสติไว้ ที่รูปนามปัจจุบัน มีการระลึกรู้ รูป รูปคือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ นามก็คือ อาการที่ใจไปรู้ ตา อาการที่ใจไปรู้หู อาการที่ใจไปรู้จมูก อาการที่ใจไปรู้ ลิ้น อาการที่ใจไปรู้ กาย อาการที่ใจไปรู้ใจ ซึ่งเป็น เมื่อเข้าไปรู้แล้ว ตาก็ไม่แน่นอน ในเรื่องอายตนะภายนอก จากดวงตาที่แจ่มชัดแจ่มใส พอนานไปเลยวัยไป ดวงตานั้นก็ขุ่นมัว มอง ได้ไม่ชัดเจน จากที่เคยชัดเจน ก็ต้องกลับกลาย เป็นความพลาด ก็ต้องใช้ตัวช่วย มีแว่นตาเป็นต้น เพื่อที่จะมองให้ชัดเจน นั่นเป็นความไม่เที่ยง อุปาทาน สัพเพ สังขารา อนิจจา ครั้น เมื่อนึกถึง อดีตสัญญา ว่าเคยมองเห็นชัด ว่าเคยมองได้ชัดเจน ไม่มีอาการพลาด ก็เป็นอุปาทาน ยึด ในสิ่งที่เป็นอดีตนั้น แล้วหวัง จะให้ กลับคืนย้อนสู่อดีต โดยสภาวะปัจจุบันนั้น ดวงตา ไม่สามารถจะมองเห็นชัดได้เหมือนอดีต ต้องใช้แว่นตาช่วย เมื่อ ย้อนไปแล้ว ไม่สามารถเป็นอย่างอดีตได้ เป็นสัพเพสังขาราทุกขา เป็นความทุกข์ เกิดขึ้นกับสังขาร เมื่อพิจารณาแล้วแยกรูปแยกนาม ตาเห็นรูป รับเข้าทาง จักขุวิญญาณ ใจรับรู้มีความรู้สึก อย่างเช่นการจดจ่อ ใคร่ครวญใน บทสาธยาย พระพุทธมนต์ หรือ พุทธพจน์ ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ ในบทธรรมนิยาม เมื่อ ตามดูตามรู้ ในการเห็น ในการมอง อาการเห็นคือรูป อาการรู้คือนาม จนเห็นว่า เห็นเป็นรูปรู้เป็นนาม เห็นในขณะปฏิบัติ อย่างชัดเจนเป็นปัญญา เป็นสมาธิ เมื่อมีสมาธิ ก็เกิดปัญญา สมาธิธรรมปัญญาธรรม ก็เห็นเป็นการควบคุมบังคับบัญชาไม่ได้ จึงกลายเป็นสัพเพ ธัมมาอนัตตา ในส่วนของ หูก็เช่นเดียวกัน เป็นหลักการเดียวกัน ก็คือ ดำรงอยู่ในความจริง คือความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความเป็นอนัตตา เมื่อมองเห็นทุกอย่าง เป็นอนิจจัง เป็นทุกขัง เป็นอนัตตา คำสมาทานสัจจกรรมฐาน ที่กล่าวว่า ขอให้สมาธิ และวิปัสสนาญาณ จงบังเกิดมีในขันธสันดานของข้าพเจ้าก็เกิดขึ้น สมาธิและวิปัสสนาญาณก็เกิดขึ้น ก็คือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ใน อายตนะ ภายนอก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อายตนะภายใน การรู้สึก เวทนา เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ย้อนเข้ามาสู่หลักพิจารณาในปัญญา ในขณะที่ปฏิบัติ เมื่อเห็นในขณะปฏิบัติได้อย่างนั้น สภาวะธรรม ภูมิจิตภูมิธรรม ก็เกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นแล้วปัญญาธรรม ก็ถูกสั่งสมไว้ เพื่อให้เป็นสภาวะที่ได้ระลึกนึกถึง แม้เพียงเสี้ยว ที่ท่านกล่าวว่า ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น นกกระพือปีก ก็สามารถที่จะจดจำ ไปนานแสนนาน สามารถจดจำได้นาน เมื่อเข้าสู่การประพฤติปฏิบัติ ก็สามารถ ใช้เป็น บทพิจารณา ในหลักการ ที่ได้รับ ผัสสะสัมผัส มาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อมีหลักการพิจารณา ในอนิจจังทุกขังอนัตตา วิปัสสนาญาณก็เกิดขึ้น คือปัญญา ที่เข้าไปเห็นความจริง ของสรรพสิ่งทั้งหลาย อันมีไตรลักษณะ ยอดยิ่ง เป็นเอก เป็นสัจธรรม ที่อยู่คู่กับโลก ในโลกโลกหนึ่งก็เปรียบเหมือนบุคคลบุคคลหนึ่ง เป็นโลกธาตุโลกหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงเป็นโลกวิทู ผู้รู้แจ้งโลก รู้แจ้ง ในกายสังขาร ของพระองค์เอง จากนั้นก็รู้ บุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกรู้การเกิดของพระองค์เอง ระลึกรู้ จตุปาตญาณ การเป็นมาเป็นไป การเกิดการดับของสัตว์โลก ทั้งหลาย และรู้อาสวะ กิเลส ก็คืออาสวะขยญาณ ญาณอย่างรู้กิเลสของพระองค์เอง ก็เป็นโลกวิทู รู้แจ้งชัดในพระองค์เอง เมื่อรู้แจ้งชัด ในชาติเกิด รู้แจ้งชัด เป็นญาณวิเศษ ในการเกิดดับของสัตว์โลก รู้แจ้งชัดในการกระทำ อาสวะกิเลสให้หมดสิ้น ก็อยู่เหนือโลก เป็นโลกวิทู รู้แจ้งโลก เมื่อระลึกนึกถึง องค์พระพุทธคุณ โดย ถี่ถ้วน หรือพยายามระลึกนึกถึง จิตก็เกิดสมาธิขึ้นมา กลายเป็นสมาธิ ส่งผลให้ มีความหนาแน่น ของอารมณ์สมาธิ เพื่อที่จะดีดตัว ขึ้นเข้าสู่การพิจารณาธรรม อันเป็นวิปัสสนาญาณ และเห็นความจริงแท้ ของสังขารทั้งปวง หมายถึงการปรุงแต่ง ทั้งปวง กายสังขาร จิตสังขาร ก็เข้าไปรู้ หรือรู้เท่าทันการปรุงแต่ง เมื่อรู้เท่าทันการปรุงแต่ง ก็เห็นการเกิดดับ ของจิต เมื่อเห็นการเกิดดับของจิต จิตย่อมแจ่มใสเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ ไร้ ก้อนเมฆบดบัง ในขณะปฏิบัติ ซึ่งจะไม่เหมือน เวลา จิตถอยตัวออกมา อยู่ใน ภาวะปกติ ซึ่ง สมาธินั้น หรือการปฏิบัติการทำสมาธิ การเจริญวิปัสสนา ก็ต้องอาศัย ความเห็นชอบ ต้องอาศัยกำลังบารมี หรือกำลังใจ ที่จะกระทำจิตให้สงบ รวมกันเป็นหนึ่ง เมื่อรวมกันเป็นหนึ่งก็พิจารณา จน หนาแน่นพอที่จะเข้าสู่ความว่าง เมื่อเข้าสู่ความว่าง ก็สามารถที่จะปล่อยวางความว่างนั้น เข้าสู่อนิจจังทุกขังอนัตตา ในขณะการพิจารณา ไม่ว่าจะอยู่ในอริยบถใด กินดื่มพูดคิด คูเหยียด ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำ ยืนเดินนั่งนอน หากว่ามี สัจจกรรมฐาน ตั้งอยู่ใน องค์ประกอบ ของอริยบทนั้น ก็เป็นการภาวนา เพราะการภาวนาที่แท้จริงแล้ว ไร้รูปแบบ ไม่มีรูปแบบ แต่อาศัยการพิจารณาจิต เป็นหลักการสำคัญ ซึ่งการภาวนา ก็จะต้องอาศัยการศึกษา ทั้งในด้านทฤษฎี ที่กล่าวไว้ในปริยัติ และในด้านการปฏิบัติ ผลที่ออกมา กล่าวว่าเป็นปฏิเวท ได้รับมากน้อย ก็ขึ้นอยู่กับ ชั่วโมง หรือความละเอียดในการพิจารณา เป็นภูมิธรรมภูมิจิต ที่จะได้สาธยายในจิตของตน สาธยายในกายของตน ย่อลงมาเหลือแค่ รูปธรรม นามธรรม ก็คือ กายและใจ การปฏิบัติจึงย่อลงมาเหลือ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ เป็นสติใน พระพุทธศาสนา ที่พระพุทธองค์ ทรงได้ตรัสไว้ในสติปัฏฐานสูตร กายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนา จิตตานุปัสสนา ธัมมานุปัสสนา สี่ประเภทนี้เป็น สังเวียนหรือสนามรบของใจ ของนักปฏิบัติ เมื่อ ขึ้นสู่สนามรบสงครามแล้ว ก็สามารถที่จะพิจารณาตามความถนัดอัจฉาสัย หรือจริตที่ถูกต้องกับนิสัยของตนเอง บางท่านพิจารณากายในลักษณะยืนเดินนั่งนอน บางท่านพิจารณาในเวทนา สุขทุกข์เฉยๆ อนิจจังทุกขังอนัตตา บางท่านก็สามารถที่จะไปพิจารณาจิต เห็นจิตดูจิต และธรรม คือสภาพที่เกิดขึ้น ที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา สภาพของจิต ที่ได้พิจารณาว่าเป็นภูมิอยู่ในใจ สิ่งที่ไหลเข้ามาเรียกว่าธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์ไหลเข้ามาสู่จิตสู่ใจ โดยยึดหลักของสัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขาร และมิใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้น สัพเพธัมมาอนัตตา เมื่อเห็นแล้วย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ เมื่อเบื่อหน่ายแล้ว ความยึดติดก็จางคลาย เมื่อความยึดติดจางคลายแล้ว ความเบาก็เกิดขึ้น เมื่อความเบาเกิดขึ้น ก็สามารถที่จะพิจารณาโดยละเอียดยิ่งยิ่งขึ้น